สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหตุผล 10 ข้อที่ Android อาจดีกว่า iPhone ในปี 2025 กันนะครับ ข้อ 1 เลยนะครับ ตัวเลือกอุปกรณ์ที่หลากหลาย เริ่มจากข้อแรกเลยครับ Android มีสมาร์ทโฟนหลากหลายแบรนด์ เช่น Samsung Xiaomi Oppo และ Vivo ซึ่งมีดีไซน์ฟีเจอร์และราคาที่หลากหลายมากๆ ไม่ว่าคุณจะมีงบเท่าไหร่ หรือชอบมีมือถือแบบไหนนะครับ Android ก็มีให้เลือกหมดเลยครับ เช่น อยากได้หน้าจอพับได้ก็มี Samsung Galaxy Z Fold หรือถ้าอยากได้กล้องเทพๆ แล้วก็ Xiaomi 14 Ultra ไปเลยนะครับ ข้อ 2 นะครับ ความคุ้มค่าด้านราคา พูดถึงเรื่องราคานะครับ Android นี่คุ้มมากๆเลยครับ เพราะมีตั้งแต่สมาร์ทโฟนรุ่นประหยัด ราคาไม่ถึง 5,000 บาท ไปจนถึงรุ่นเรือธงสุดล้ำ ที่ยังถูกกว่า iPhone เช่น Poco X5 Pro หรือ Redmi Note 13 Pro ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ แถมฟีเจอร์ยังครบครันอีกด้วยนะครับ ข้อ 3 นะครับ การปรับแต่งส่วนตัว สำหรับคนที่ชอบปรับแต่งมือถือ Android ตอบโจทย์สุดๆเลยครับ คุณสามารถเปลี่ยน Wallpaper เปลี่ยนธีม เพิ่ม widget หรือแม้กระทั่งเปลี่ยน Launcher ได้ตามใจชอบ ถ้าชอบอะไรที่ไม่จำเจ Android นี่ก็ใช่เลยครับ ข้อ 4 นะครับ การเชื่อมต่อและพอร์ตมาตรฐาน อีกข้อหนึ่งที่หลายคนชอบคือ Android เนี่ยให้พอร์ต USB Type C ที่เป็นมาตรฐานทั่วโลกแล้วครับ ไม่ว่าจะชาร์จเร็ว ส่งข้อมูล หรือเชื่อมต่อกับจอภาพก็ง่ายดาย แถมสาย USB-C ยังหาง่ายและราคาถูกกว่าด้วยนะครับ ข้อ 5 ครับ การเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูล ถ้าคุณถ่ายรูปเยอะๆ หรือชอบโหลดหนังเก็บไว้ดู Android ก็มีข้อได้เปรียบครับ เพราะหลายรุ่นรองรับ Micro SD card คุณเพิ่มพื้นที่ได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อรุ่นความจุสูงๆ เหมือนกับ iPhone เลยครับ ข้อ 6 ครับ การเลือกแอปพลิเคชันจากแหล่งที่หลากหลาย ถ้าคุณอยากติดตั้งแอปนอกเหนือจาก Google Play Store Android ก็ทำได้ครับ ไม่ว่าจะดาวน์โหลด APK หรือใช้ App Store อื่นๆ ก็สะดวกมาก เหมาะสำหรับนักพัฒนาหรือคนที่อยากลองอะไรใหม่ๆ ข้อ 7 ครับ การใช้งาน 2 ซิมการ์ด Android หลายรุ่นรองรับการใช้งาน 2 ซิมการ์ดครับ ทั้งซิมแบบ Nano SIM และ eSIM ซึ่งเหมาะกับคนที่ใช้เบอร์โทรศัพท์ 2 เบอร์ขึ้นไปนะครับ หรือคนที่เดินทางบ่อยๆ และต้องใช้ซิมต่างประเทศครับ ข้อ 8 ครับ นวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ ในเรื่องนวัตกรรมนะครับ Android มักนำหน้าครับ เช่น หน้าจอพับได้ใน Samsung Galaxy Z Fold หรือเทคโนโลยีชาร์จเร็วของ Xiaomi ที่ชาร์จเต็มในเวลาแค่ 15 นาทีนะครับ อีกทั้งยังมีกล้องที่ซูมได้ไกลถึง 200 เท่าใน Xiaomi 14 Ultra ครับ ข้อ 9 ครับ การปรับแต่งระดับลึกเลยครับ สำหรับคนที่ชอบปรับแต่งมือถือ Android ก็ให้ความอิสระสุดๆเลย คุณสามารถปรับแต่ง ROM หรือเปลี่ยนระบบได้ หรือแม้กระทั่งเข้าถึงไฟล์ระบบเพื่อปรับแต่งเพิ่มเติมครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์สายเทคนิคสุดๆเลยครับ ข้อ 10 ครับ ความเข้ากันได้กับอุปกรณ์และบริการอื่นๆ สุดท้าย Android เชื่อมต่อกับอุปกรณ์หลากหลายได้ดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Smart Watch หูฟังไร้สาย หรือ Smart Home เช่น Google Home หรือ Amazon Alexa ต่างก็ใช้งานร่วมกันได้อย่างราบรื่นเลยครับ ขอสรุปเลยนะครับ Android มีข้อดีมากมายที่ตอบโจทย์คนหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นความคุ้มค่า ความยืดหยุ่น และเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่สุดท้ายแล้ว การเลือกใช้สมาร์ทโฟนก็ขึ้นอยู่กับความต้องการส่วนบุคคลนะครับ ใครที่ชอบอิสระและหลากหลาย Android น่าจะเหมาะมาก แต่ถ้าชอบระบบปิดและความง่าย iPhone ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ